ผู้กำกับทองหล่อสั่งตั้งคณะกรรมการสอบแล้วปมมีตำรวจนำขบวนเบนซ์ขับสวนเลนจากกรณีหญิงสาวโพสต์คลิปขณะขับรถมาบนถนนกำแพงเพชร 7 คู่ขนานถนนเพชรบุรีตัดใหม่โดยเป็นถนนที่วิ่งสวนเลนกัน2เลนก่อนเจอรถเบนซ์ทะเบียนสวยอีกฝั่งวิ่งสวนทางมาในจังหวะที่รถติดขัดอย่างมากในช่วงเช้าวันที่ 3 พฤศจิกายนที่ผ่านมาจากภาพในคลิปมีรถจักรยานยนต์ของตำรวจ2คันขี่นำหน้าและรถเบนซ์ทะเบียนสวยเปิดไฟกระพริบตามมาด้วยเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักว่าเป็นขบวนรถ VIP สำหรับความคืบหน้าล่าสุดวันที่ 4 พฤศจิกายนพลตำรวจตรีโสพลสารพัฒน์ผบกน. 5 เปิดเผยว่าเหตุดังกล่าวเกิดขึ้นในท้องที่สน.มักกะสันซึ่งมีตำรวจจราจรของสน.ทองหล่อมาร่วมในขบวนด้วยโดยเรื่องนี้พันตำรวจเอกดวงโชคสุวรรณจรัญผู้กำกับสน.ทองหล่อสั่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วผู้สื่อข่าวได้ติดต่อไปยังพันตำรวจตรีสังเวียนคำรังสีสารวัตรจราจรสน.ทองหล่อซึ่งเจ้าตัวระบุเพียงสั้นๆว่าได้รายงานผู้บังคับบัญชาไปแล้วโดยไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดแต่อย่างใดผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำหรับรถเบนซ์คันดังกล่าวเป็นรถของนายแพทย์บุญวนาสินประธานกรรมการบมจ.ธนบุรีเฮลท์แคร์กรุ๊ปที่นั่งมาในรถคันดังกล่าวด้วยขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ